สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับโยจัง Channel นะครับ โอเค วันนี้ก็จะเป็น EP 2 นะครับสำหรับการไต่เต้าโคลอสเซียมนะครับ ขึ้นสู่ Top 10 ของเรานะครับ โอเค สำหรับ Regular โคลอสเซียมนะฮะ ผมเองเนี่ยก็ตอนแรกอ่ะมันไปที่ลำดับ Top 10 แล้วล่ะ แต่ก็เรียกอะไรก็ แพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างโดนถีบร่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตามนั้นฮะ นี่เป็นการแข่งขันนะครับก็ คือใจเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าไอ้การที่เราเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนขึ้นไปแบบว่า Top 10 หรือแม้แต่นะครับถ้าผมจะได้ตำแหน่งที่แบบว่าที่ผมอยากจะไปเหยียบที่สุดเลยก็คือลำดับที่1เนี่ย มันก็ทำได้แค่ประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับสักพักก็โดนถีบลงเหมือนเดิม นะครับแต่มันเป็น ความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่า เราเนี่ยสายฟรี เราเนี่ยสายฟรีสายฟรีก็อยู่ได้เว้ย จริงๆนะครับแค่วางแผนดีๆวางแผนการเลือกตัวดีๆนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะฮะ สังเกตดู Top 10 ของเรานะครับเขาเลือก อารานามาโชว์หน้ากันหมดเลยนะฮะอารานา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 หมดเลย เมากันทั้งแรงเลยนะอะไรอย่างเงี้ย โอเค สำหรับ อันดับ6เนี่ยแรงค์6เนี่ยผมเจอเขาอยู่ หลายครั้งแล้วแล้วไม่ขึ้นสักที ก็เลยจะมาลอง แรงค์7ดูก่อน สำหรับแมตช์แรกนะครับก็ จากที่เห็นนะฮะจากที่เห็นผมมีเพชรน้อยกว่าเดิมนะก็นั่นแหละครับ ก็ จัดการเคลียร์นำ อารานาเบียเข้าทีมเรียบร้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีข้อเสียเปรียบกับเขานิดนึงนะ เดี๋ยวเสียเปรียบเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับยังไงก็ ลองรับชมกันเลยนะครับไป สำหรับเลขแรกนะครับ โอ้โห ทีมเราโดนหนักก่อนเลยครับสำหรับรอบแรกนะครับทั้งซับ ทั้งเขาซับเอยทั้งโดนสตันเอยนี่เลย เอลีนเราเอลีนน้ำแข็งเราเสียบัตรบล็อกไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกตัวเนี่ยแทบพร้อมที่จะตายหมดเลยนะ คิดดูนะฮะ อันนี้คือความสุดยอดของ Top 10 นะ เห็นไหมฮะ นี่ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ก็ จะรอสวนก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เขามีทีมที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้วครับสำหรับการจัดทีมของเขานะ โอเคครับ ก็ต้องจบไปครับ โอเค แมตช์แรกครับ defeat ไปเรียบร้อย โอเค เมื่อกี้ลำดับ 7 นะ โอเค เรามาลองลำดับ 6 ใหม่นะ โอเค มันขึ้นอยู่กับ speed ครับ อย่างที่เห็นนะฮะ อย่างที่เห็น เราช้ากว่าเขา เราช้ากว่าเขามาก โดยเฉพาะ แคทติล่าเทพที่เขาซับให้กับทีมของเขานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมขาดตอนนี้นะครับ มันมีอยู่ 2 อย่างเว้ย 1 คือเลเวลของอารานา ผมเชื่อว่าระดับ top 10 น่ะ เลเวลของอารานาเนี่ยมันเต็มแน่นอน และ speed เขาเยอะกว่าเรา ข้อที่ 2 เว้ย คือรองเท้าเทพ รองเท้าเทพอะผมไม่มีเว้ย ผมวางแผนผิด ตอนนี้ผมพูดจริง ไม่คิดว่ารองเท้าเทพเนี่ยมันจะสำคัญขนาดนั้น แล้วกลายเป็นว่า โอ้โห เนี่ย เห็นไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งใน top 10 เนี่ยจะมีคนไทยหรือเปล่านะ ทีนี้ก็ต้องมาหวังพึ่งดวงกันอย่างเดียว <laughs> จะลองเอาแคทติล่าเทพเข้ามานี่ผมก็ไม่รู้จะมาแทนตัวอะไรดีนะ เพราะว่า ทั้ง แคทติล่าวาเลนไทน์ก็สำคัญ เอเลนน้ำแข็งก็สำคัญ เมื่อกี้ไปแล้วตอนมาแรงอะไรนะแรง7ไปแล้วแรง6ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองแรงที่8ดูก่อน ดูซิว่าผมจะทำอะไรได้บ้างนะ ผมคิดอยู่ว่าถ้าผมเอาแคทติล่าเทพเข้ามา มันจะ support ทันไหมนะ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยคือ1ใน10เนี่ยมันมีอารานาเบีย สำคัญเลยคือมันมีอารานาเบียแน่นอน ของนี้ต้องไม่ลองไม่รู้ครับไป น่าจะตามสูตรเดิมนะครับ คือแคทเทพมาก่อน เห็นไหมครับ แคทเทพซัดก่อนเรียบร้อย อารานาเทพตามมา อารานาเบียตามมาครับ ลุ้นให้อารานาเบีย โอเคครับ เขาติด stun 3ตัวครับเรายังพอยันได้บ้างครับ ติดเมากัน <chuckles> เมากันทั้ง2ทีมเลย ทีนี้ โอ้โฮ เขาเริ่มก่อนด้วย นั่นไงครับ ไอ้เนี่ยแหละครับที่ผมรู้สึกกลัวมากเลย โอเค เสียสละอารานาเบียไป1ตัว แล้วตีมิสครับ แล้วพลาดไปเรียบร้อยครับ มีโอกาสสูงมากครับที่นั่นเรียบร้อยครับ โอเค โอ้โฮ ไม่ทันอยู่ดีครับ ไม่ทันอยู่ดี เพราะพลังน้อยเกินไป ถือว่าได้แค่เกือบ ถือว่าได้แค่เกือบนะแมตช์เนี้ย โอ้โฮ น่าเสียดายมาก แม้แต่ Inase เทพนะ แม้แต่ Inase เทพของผมนะ ยังช้ากว่าเขาอีกก้าวหนึ่งเลยอะ อืม เรียกว่ายากครับ เรียกว่ายากมากทีนี้ ผม โอเค เหลืออีก2เหลืออีก2นะ เหลืออีก2เหลืออีก2แมตช์ เราได้เห็นทีมไปบางทีมแล้ว ทีนี้ผมกำลังนึกอยู่ว่า โอเค ผมมาดูที่ detail นะ ฝ่ายศัตรู ลำดับที่7เนี่ย ลำดับที่7จะคล้ายๆกับของเรานะครับ แต่เขามีแคทเทพ ลำดับที่6 ลำดับที่6เนี่ย มันมี Catilla Shadow Swift เว้ย และ Catilla Shadow Swift เนี่ย เขาใส่อาวุธ ของประจำตัวเลยนะ มันทำให้ลด damage ให้เพื่อนได้ 65% เว้ย จริง สังเกตไหมแบบผมทำ damage เนี่ย Inase เทพของผมเนี่ย ติด critical ด้วยนะ สำหรับท่า ulti เขาอะ แต่โจมตีได้แค่10,000เดียวอะ ถือว่าเป็นการจัดทีมที่แปลกแต่ดีมาก แต่ดีมากนะครับ อืม ผมกลัวมากเลยว่าถ้าผมจัด แคทเทพเข้ามาอีกตัวหนึ่งนี่คิดว่าจะเอาเขาอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เดี๋ยว ก่อนหน้านี้เดี๋ยวก่อนขอดูแคทเทพอีกทีนึงว่าเขาแคทเทพเขาใส่อะไร แคทเทพเขาใส่ speed 4เขาใส่ไอของตัวนี้นะครับของชิ้นนี้นะ speed สูงสุดเลยคือ 4.5% ผมคิดว่าเขาได้ติดรองเท้าไว้ด้วยแต่ speed อาวุธของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ6 7% นะเพราะฉะนั้น ต้องลองลุ้นกันครับว่าผมจะซับทันไหมทีนี้ต้องตัดตัวหนึ่งออกไป โอเคผมลองแลกไอรีนไปแล้วกัน ผมลองแลกไอรีนไปดีกว่าแล้วก็ นี้ ปรับ speed เต็มก่อน ตัวนี้ แต่ผมก็ยังมีของเพื่อเพิ่ม speed อยู่นะแต่ว่า เลเวล30อันนี้ defense 500 500 400 ผมลองอันนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พลัง 130,000 ก็น้อยมากเลยนะ <laughs> เหวอเสียวๆว่ะโอเคลุย ขึ้นอยู่กับว่าใครซับก่อนนะเรียบร้อยฮะเขาซับก่อนเรียบร้อย และซับกันสองเอ้ย เรายังพอมีลุ้นว่ะ ไม่มีลุ้นแล้วครับจบเลยไม่ทันได้ซับเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ย อื้อฮือ และนี่คือความพิเศษของแคทเทพนะฮะสามารถล้าง debuff ได้ ล้างค่า status ต่างๆที่เป็นลบได้ทั้งหมดนะครับพร้อมกับ ป้องกันสถานะด้วยนะ มันมีปัจจัยค่อนข้างหลายอย่างเลย ไหนจะตัวละครที่เรามีด้วยนะคือตัวละครที่เรามี สมมุติว่าเราได้ตัวละครใหม่อย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราไปอัปห้องน้ำหอมเนี่ย มันจะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วย นึกออกเปล่า มันจะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วย ทีนี้เนี่ยไอ้ค่าพลังตัวเนี้ยถามว่ามันแตกต่างกันแค่สมมุติผมสมมุติให้นะแตกต่างกันแค่ 2% 3% เว้ย มีผลนะมีผลมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมว่านะ ลำดับที่ผมจะได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณแค่นี้แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากแหละ ต่อให้ผมจะเปลี่ยนไอเทมนะ ผมอยากลองดูเปลี่ยนเป็นไอเทมอื่นดูอย่างเช่น ผมไม่แน่ใจว่า D-Red มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะผมลองดูแล้วกัน นี้ค่าพลังยังอยู่ที่ 90,000 speed ผมยังอยู่ที่ 1,800 อะซึ่งแบบมันน้อยมากเลยนะ เอาไม่ค่อยอยู่อะ จะเพิ่ม speed ยังไงให้มันได้ 2,000 กว่าก็ยากแล้ว ก็ต้องอาศัยดวงอะครับอาศัยดวงว่า อารานาเบียเนี่ยมันจะ ทำให้เราติดสถานะ ได้มากแค่ไหนอะแค่นั้นแหละ ติด2ตัวครับ เราติดสถานะอยู่2ตัวครับ เอาละ Inase เทพเขาไม่ติดคีครับ Inase เทพเราติดคีแล้วไงต่อฮะ โอเคครับ นี่คือความสามารถที่ผมชอบนะสำหรับเอลีน้ำแข็งนะ ก็คือรับ damage ของ Rouffe เสือได้ แล้วไม่ตาย นี้จะเป็นโอกาสของผมแล้วที่ จะตีโต้มั่งแล้ว โอเคโอ้ย พลาดนิดเดียวเอง Inase เทพถ้าติดคีนะผมว่ามีโอกาส ทำให้สักตัวหนึ่งอะนะล้มเลยนะ แล้วของเขาเป็นไงโอ้โฮ ล้มไปแล้วครับทีมผมแล้วก็ล้มอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ จบครับ จบสำหรับ EP 2เรา EP 2เราแทบจะ ไม่ขึ้นเลยครับ แทบจะไม่ขึ้นเลยแต่ก่อนหน้านี้ผมอยู่อันดับ8นะน่าเสียดายมากครับ น่าเสียดายมาก โอเคครับเรามาเช็คกัน โอเค ตามนี้ครับ <chuckles> ถือว่ายากพอสมควรครับถือว่ายากพอสมควรนะครับแต่ก็ดีใจครับที่ไม่รู้ว่าจะมีคนไทยอยู่ในนี้ไหมนะ โอเค โอเคครับสำหรับ EP 2 ของเราก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะ ก็ยังอยู่ที่ลำดับที่ 11 นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ จากที่พูดไว้ในต้นคลิปนะ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าอะไรบ้างที่มันเป็นปัจจัยต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ย มี speed ที่หนักกว่าเขา โอเค ผมเริ่มที่ อย่างตัวนี้เลย แคทเทพของผม อันดับแรกเลยแคทเทพของผมเนี่ยมันแค่ 2 ดาวครับ แค่ 2 ดาวนะ มันทำให้ค่า speed ของผมอะ จากที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยมันอยู่ที่ประมาณ 771 เนี่ย เห็นไหมฮะ 771 แล้วก็ Attack Speed ของผมเนี่ย มันจะอยู่แค่นี้ มันจะอยู่แค่นี้ ผมไม่ชัวร์นะว่าการคำนวณของมันคืออะไร เพราะอย่างนั้นค่า Attack Speed นะครับ ผมใส่ชุดดีๆ มันก็ up speed ได้เยอะ อันนี้คือชุดของผมนะ ที่ผมอัด speed เต็มที่เลย แต่ยังไงก็ตามเนี่ย แน่นแท้ค่า speed ของผมมันอยู่ที่ 2,185 แต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะ มันก็ยังไม่เพียงพอ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าผมอัพเลเวล 6 เต็ม speed อยู่นะ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 2,300 2,400 อยู่ราวๆนี้ ค่าที่ 2 มันจะอยู่ในห้องน้ำหอม นี่ อันนี้ไอห้องน้ำหอมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมเซ็นเซอร์ยาวแน่ <laughs> โอเค มันอยู่ที่ค่าตรงนี้ครับ ค่าเลเวลครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ค่า combat เนี่ยนะครับ status bonus เนี่ย มันจะมีค่า HP บวก 30% Speed 25% Hit 25% พวกนี้นะครับ พวกเนี้ย คือเอาง่ายๆนะครับ ยิ่งคุณมีตัวละครเยอะนะ ค่าพวกนี้จะยิ่งแรงขึ้น จะเก่งขึ้นนะครับ เปรียบเทียบ อันนี้เลเวล 60 นะ อันนี้เลเวล 60 ผมมีดวงในการเปิดอารานาน้อยมาก เพราะฉะนั้น อารานา ลองเข้าไปดูอารานา เห็นค่า status ไหมครับ เลเวล 24 เนี่ย ค่า status มันอยู่เนี้ย มันอยู่แค่เนี้ย เพราะฉะนั้น 1% 2% 3% มันมีผลหมดฮะ มันมีผลหมดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับหน้านี้ถ้าผมจะเซ็นเซอร์ซะเยอะหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อผมนะ ผมอยากให้ช่องอยู่ยาวๆนะ <laughs> โอเค สิ่งที่ 3 เกียร์ฮะ เกียร์ เกียร์คืออะไร นี่เลย เดี๋ยว Legend Gear Legend Gear นะ ตอนที่ Legendary Gear อันแบบที่2เนี่ยที่มันมาออกมาเนี่ย ผมอะไม่ได้ใส่ใจไอ้ตัวนี้เลยนะ มันชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Uncheckable Breastplate Uncheckable แล้วกันผมเรียกว่า Set Uncheckable หรือมันคือเช็คเพิ่ม speed ครับ มันมี speed ทั้งอันนี้ด้วย และอันนี้ด้วย เห็นไหม มันมี speed ทั้ง2อันด้วย ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี <laughs> ลูกสาวมาเปิดประตูมา เนี่ยนะฮะ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งฮะ โอเคนะครับ นี่คือหลาย ๆ อย่างที่มันรวมกัน แล้วก็มันทำให้เราเนี่ย มันอาจจะยังไม่สุดเท่ากับคนที่มีตัวละครเยอะ หรือแม้แต่คนที่เปย์หนัก ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่ว่าเรา จะจัดการยังไงอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ ผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ เพื่อนๆหรือเปล่า หรือยังไงเนี่ย ก็ลองไปปรับดูนะครับ ไปปรับใช้ดูแล้วก็ เห็นไหมฮะว่าโคลอสเซียมเนี่ย ระดับ top 10 น่ะเขามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็จัดการยังไงบ้างนะครับ ก็ เรามาดูกันนะฮะ ผมหวังว่าจะมีคน ขึ้นมาแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่รับชมนะครับ แล้วก็รับชมจนจบเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกนิดนึง พอดีผมอยู่ในห้อง แล้วก็มี คนเปิดประตูขึ้นมา โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ จาก YochanGamer ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย